เมนูชากระเจี๊ยบเสาวรสนะคะ วัตถุดิบที่จะต้องเตรียมก็จะมีกระเจี๊ยบนะคะ มีเสาวรส มีน้ำตาล มีไซรัปน้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็วิธีทำนะคะ จะใส่ กระเจี๊ยบนะคะ สิบ กรัมค่ะ แล้วก็ น้ำร้อนนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร แช่ไว้นานประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ เราจะชงกระเจี๊ยบแบบสไตล์ชานะ เมื่อเราแช่ชาเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาน้ำชากระเจี๊ยบของเรานะคะ มาใส่ไซรัปค่ะ ก็ใส่ไซรัป brown sugar syrup นะคะ ประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แต่ถ้าชอบหวานก็สามารถเพิ่มเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำแก้วค่ะ สิบหก ออนซ์นะคะ มาใส่เสาวรสที่เราคว้านเมล็ดไว้แล้วนะคะ จะใส่ สอง ช้อนโต๊ะ หรือว่า สี่ ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าเราชอบ ให้มันเยอะหรือมันน้อยนะคะ ก็ปรับได้เพิ่มลดได้นะคะ เมนูนี้นะคะจะออกรสชาติเป็นเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงนะคะ ก็คือจะให้ความรู้สึกแบบสดชื่นสดชื่นนะ จากนั้นนะคะก็นำแก้วเติมน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ราดชากระเจี๊ยบของเราลงไปนะคะ สีของเขาก็จะเป็นสีชมพูตัดกับสีเหลืองของเสาวรสนะคะ นี่นะคะ สีเขาก็จะสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถหั่นเสาวรสที่เป็นชิ้นตกแต่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะตักเสาวรสโรยด้านบนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถ create การตกแต่งได้เลยนะคะ สูตรก็จะแปะให้ที่ท้ายคลิปนะ